มันมีอายุของมันเนาะ ตั้งภาพขึ้นมาดีๆหน่อยที่ไหน
เพราะเป็นแฮงอัดของก๊าซมันบ่ได้เวลามันรั่วเสียงเลยจะดัง
มันโบ้ออกมาได้
ดังเลยก็จะ
ก๊าซตัวนี้นะครับมันเป็นก๊าซ NGV นะครับเป็นก๊าซ NGV ซึ่งมันจะเบากว่าอากาศนะครับ ถ้ามันเกิดการรั่วหรือว่าเกิดการโบอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าแรงดันมันสูงแล้วก็มันจะระเหยขึ้นสู่บรรยากาศแล้วก็จะ เจือจางไปนะครับไม่เหมือนกับก๊าซ LPG นะครับซึ่งเป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศนะครับมันจะเวลามันรั่วเนี่ยมันจะตกตามพื้นแล้วโอกาสที่มันจะเกิดการลุกติดไฟเนี่ยถ้าเป็นก๊าซ LPG นะครับซึ่งหรือว่าเป็นก๊าซที่หุงต้มเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ลุกติดไฟได้ง่ายกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะระเบิดได้แต่ถ้าเป็นก๊าซ NGV ตัวเนี้ยโอกาสที่จะเกิดการลุกติดไฟหรือการ ไฟเพลิงไหม้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ
แล้วกรณีสถานประกอบการนี้เกิดจากอะไรคะที่รั่วออกมา
สถานประกอบการคือมันมีอายุของมันนะครับวาล์วพวก safety valve พวกนี้มันจะมีอายุแล้วก็จะมี ความร้อนและแรงดันเป็นตัวแปรผันถ้าหากว่าแรงดันในถังมันมากเนี่ย หรือว่ามันเกินเนี่ยมันก็จะระบายทิ้งเป็นเพราะปกติของถังเก็บแรงดัน ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าของกิจการเนี่ย เก็บไว้ที่อุณหภูมิที่สูง โอกาสที่มันจะขยายตัวแล้วก็ระบายออกก็จะมีเยอะนะครับแต่เนื่องจากว่าดูสภาพพื้นที่แล้วเนี่ย โครงสร้างอาคารต่างๆก็ระบบถ่ายเทอากาศก็จะดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้อากาศก็อุณหภูมิก็สูงนะครับเนื่องจากว่า อากาศอุณหภูมิสูงเนี่ยทำให้เกิดแรงดันที่สูงเกิน มันก็เลย ระบายแรงดันออกเป็นภาวะปกติครับแต่ว่าอาจจะมีเสียงดังเล็กเสียงดังนิดนึงฮะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าการเป็นอันตรายจะไม่มี